สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับญาติธรรมสรุปดีวาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับ เฮ้ย หลังจากที่หวยออกไปแล้วหลายก็กระถอนหายใจแหละ <laughs> ถูกหวยกินบางคนก็ดีใจแหละฉลอง หลังจากหวยออกถูกหวยรวยเบอร์กันทั่วหน้าทั่วตา แต่บางคนก็ น่าเศร้าแหละ ซื้อไม่ถูกนะ อ่ะเป็นเรื่องปกติเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเป็นเรื่องปกติครับอย่าซีเรียสอย่าเครียดสู้กันต่อไปงวดหน้าก็ยังมี สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้แน่นอนว่า จะออกตัวไหนเดี๋ยววันนี้นะครับ เรื่องราวที่จะมาพูดคุยในคลิปนี้นะครับพูดถึงแม่จุฬามณีเนี่ย เราผิดหวังมาสองงวดติดๆซึ่งรวมทั้งหมดเนี่ย จะเป็นสิบเอ็ดงวดด้วยกันสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามงวดสองงวดนี้ไม่มาเลย แต่ที่น่าสนใจคือถ้าเราไปดูย้อนหลัง ในงวดวันที่สิบหกสิงหาคม นะในงวดสิบหกวันที่สิบหกสิงหาคมจำได้ไหมครับว่าแม่จุฬามณีเข้าทรง เมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคม ร่างทรง ชุดสีเขียว เผินเข่าทรง องค์ลง หลายคนก็รอ รอแล้วรอเล่าแล้ววันที่สิบสี่สิงหาคมเพิ่นกะ เข่าทรงแม่จุฬามณีร่างทรง ชุดสีเขียวนั่นแหละครับ เพิ่นได้ตัวเลขตอนที่วันที่สิบสี่นี่ให้ตัวเลขมาศูนย์ สาม สอง แล้วก็ ล่างแปดหก โอ้โหจะจะเลยบางคนว่าทุ่มเต็มที่เพราะงวดก่อนหน้านั้นให้ตรงๆแล้วก็หวยออกในวันที่สิบหกสิงหาคม ห้า แปด สาม สี่ สอง หลุดครับ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี่แม่จุฬามณี ร่างทรงชุดสีเขียว ให้ศูนย์ สาม สอง แปด หกแต่ หวยรัฐบาลออกห้า แปด สาม สี่ สองหลุดในงวดวันที่สิบหกนี้ แต่นะครับผมอยากให้สังเกตแบบนี้นะครับ หลุดไปแต้มหนึ่ง สามสอง สามสองนะครับออกสี่สอง สามสองแต่หวยออกสี่สอง อ่า หลุดไปแค่แต้มหนึ่งถ้าใครซื้อขึ้นซื้อลงก็ไม่รู้ส่วนใหญ่จะเอาตรงๆไปเลยสามตัวตรงสองตัวตรงแบบนี้ใช่ไหมครับเออไม่ได้ซื้อขึ้นซื้อลง ลอตเตอรี่ก็ผิด <laughs> ไม่ว่ากันแล้วก็ตามต่อแม่จุฬามณีร่างทรงชุดสีเขียวอีก ในงวดวันที่หนึ่งกันยายน นะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนเดี๋ยวไปดูว่า ร่างทรง ชุดสีเขียวเข้าทรงเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคม เนี่ย เข้าทรง ขอโชคขอเลขเด็ดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้าสิงหาคมแม่จุฬามณีนะครับให้ ห้าสามหนึ่ง นะแม่จุฬามณีนะครับให้ห้าสามหนึ่งแต่พ่อขุนแสงเพชรให้สองตัวก็คือสี่แปด เลขรัฐบาลกินแบ่งหวยรัฐบาลกินแบ่งนี้ออก สามสามสอง แปดสาม ไอตัวแปดสามงวดที่แล้วใครจะคิดว่ามันจะมาออกงวดนี้ด้วยใช่ไหมครับเอาผ่านไปเลยแต่ทีนี้เราสังเกตนะครับว่าผมเคยพูดในไลฟ์สดอยู่ ในช่วงวันในช่วงวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา วันที่ ร่างทรงสุดสีเขียวพลเขาทรงและกับบอกหวย ผมว่าให้เผื่อไว้ด้วยซื้อขึ้นและซื้อลงไว้หน่อย เพราะงวดที่ผ่านมาเนี่ยให้มาสามสองแต่ออกสี่สอง ใช่ไหมครับ พูดในกลางไลฟ์สดเลยกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ทีนี้ในงวดวันที่หนึ่งกันยายน ซึ่งแม่หมอทำร่างทรงชุดสีเขียวเนี่ยเข้าทรงวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมให้ ย้ำอีกนะให้ห้าสามหนึ่งเนี่ย ให้ห้าสามหนึ่งครับแต่ทีนี้ พ่อขุนแสงเพชรให้สี่แปดหวยออก สามสามสอง แปดสาม เห็นไหม สามหนึ่ง มันออกอะไรฮะ สามสอง น่ะ เป็นไงล่ะซื้อขึ้นไหม ต้องซื้อขึ้น ต้องซื้อขึ้นสิ <laughs> ถึงจะถูกผมบอกให้ซื้อขึ้นซื้อลงด้วยเผื่อไว้ ถ้าใครมีงบเยอะๆถ้าใครงบน้อยก็ไม่เป็นไร นะ งวดที่ผ่านมาสองงวดที่ผ่านมา วันที่สิบหกสิงหา แม่จุฬามณีให้สามสอง เลขออก สี่สอง เป็นไงฮะ ขึ้นไหมขึ้นแต้มหนึ่ง งวดวันที่ หนึ่งกันยายน แม่จุฬามณีให้ สามหนึ่งหวยออกอะไรฮะ อ่าสามสองขึ้นไปแต้มหนึ่งใช่ไหม ขึ้นไปแต้มหนึ่งโอ้ยไปสู่หัวสิออกสิสิขึ้นแบบนี้เนาะเออผมก็พูดอยู่นะระวังด้วยเพราะงวดงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยมีนะงวดที่ไม่ไม่งวดที่หลุดเนี่ยมันขึ้นจะขึ้นไปแต้มหนึ่ง หรือลงแต้มหนึ่งซื้อซื้อแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งเผื่อกันไว้ เลขแม่จุฬามณี ไม่ได้ให้เยอะด้วยให้สามตัวและสองตัวเท่านั้น ไม่เหมือนสำนักอื่นไม่เหมือนร่างทรงอื่นด้วยให้แค่นี้จบเลย ง่ายๆอ่า ทีนี้มาดูนะครับว่า ถ้า ผมยังผมยังวิเคราะห์ไปถึงเลขของแม่จุฬามณีว่างวดที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเลขสามตัวเลขท้ายสามตัวนะครับจะเข้า ทำไมฮะ มันมีวิธีอยู่แต่ผมจะให้สรุปให้เลยตัวเลขสามตัวไปหาซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้เผื่อนำโชคนะ ด้านหลังนะครับด้านหน้าผมไม่ได้ดู รู้ว่าด้านหลัง เลขสามตัวในต่อไปนี้นะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปเลยของแม่จุฬามณีร่างทรงแม่หมอทำร่างทรงสูสีเขียวไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวไว้นะครับก็มีมีประกอบไปด้วยสี่ห้าสองครับแล้วก็ แปดห้าสอง หนึ่งห้าแปด สองหกห้าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัว หรือหรือเลขหน้าก็ได้ถ้ามันหาไม่ได้จริงๆนะครับ สี่ห้าสอง แปดห้าสอง หนึ่งห้าแปดและ สอง หกห้าครับ ได้แล้วไหมได้แล้วนะ อืมโอเคครับ อันนี้คือเป็นแนวทางแต่จับทางของแม่จุฬามณีถ้าหลุดเมื่อไหร่ เลขหน้าหรือเลขท้ายขออภัยฮะเลขท้ายสามตัวจะเข้า ถ้าหลุดเมื่อไหร่เลขท้ายสามตัวจะเข้าไม่เข้าตัวใดก็ตัวหนึ่งในในสี่ตัวนี่แต่ว่าไม่แน่นะอาจจะสลับที่กันก็ได้แต่ยังไงก็ใครถ้าใครมีงบหรือชอบเล่นลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัว ลองเสี่ยงดูนะลองเสี่ยงดูตามที่ผมบอก ถ้าเราเอามาเทียบกำลังวันเทียบกำลังวันนะ ตัวที่ผมให้จะมีไอตัวสองหกห้า สองหกห้า หนึ่งห้าแปด เอ๊ะหนึ่งห้า สี่ห้าสองมันมีเลขมันมันมันอยู่ในกลุ่ม ในในตัวที่ผมให้เนี่ยอยู่ในกลุ่มของ เลขกำลังวันอยู่ เอ๊ไม่แน่เหมือนกันนะ <laughs> ไม่แน่เอาละครับไม่รู้นะว่าจะมาหรือเปล่าอันนี้พูดถึงว่าผมให้เฉพาะให้เนี่ยเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวนะครับเลขท้ายสามตัวถ้าหาไม่ได้จริงๆก็ลองหย่อนไปที่เลขหน้าก็ได้นะครับ งวดวันที่สิบหกกันยายนรุ้นกันต่อไปว่าจะได้เลขอะไรแม่จุฬามณีร่างทรง ชุดสีเขียวเอาเป็นว่านะครับ คงจะเท่านี้ ทุกอย่างเป็นแนวทาง ต้องรอดูและตามต่อนะครับว่าแม่จุฬามณีร่างทรงชุดสีเขียวในงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้นะครับจะให้ตัวอะไรจะเข้าหรือไม่อย่างไรอย่าพึ่งนะครับนะผมย้ำอีกนิดนึงถ้าท่านให้อีก ระวังด้วยขึ้นหนึ่งแต้มลงหนึ่งแต้มกันไว้ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับในงวดวันที่สิบหกกันยายนขอให้ร่ำขอให้รวยขอมีโชคทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ